ท่านผู้ชมครับ วันนี้ป๋องแป้งสมุนไพรมาติดแมงจักจั่นครับผม บังเอิญมาเจอกับไม้มงคลที่สวยมากท่านผู้ชม ผมมาพ้อต้นนี่แหม ว่านจุงนางครับผม นี่นี่นี่ นี่ครับ ดูสิ ผมสวยมากเลย มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เนี่ย โอ้โห เบ้อเร่อเลยครับท่านผู้ชม กำลังแตกช่อขึ้นมา จุงนางนะครับ หรือว่าเป็นกล้วยไม้ดินของเรานั่นเองนะครับผม เป็นว่านมหาเสน่ห์ เมตตามหาเสน่ห์มหานิยมนะครับ ใครเห็นก็รักใครหลง เป็นว่านที่เมตตามหานิยมที่คนนิยมชมชอบอีกอันหนึ่ง ซึ่งเซียนไม้หรือว่ากล้วยไม้ดิน หรือว่าพวกว่านมหาเสน่ห์ต่างๆ จะต้องรู้จักดีคือว่านจุงนางนะครับ นี่แหละครับผม เนี่ย แตกหน่อเต็มเลยดูสิท่านผู้ชม สวยมากเลย ผมจะไม่เก็บนะ ผมให้เขาสวยก่อน ผมชอบมากเลย โอ้โห เนี่ยหอม กลิ่นหอมท่านผู้ชม ดอกกลิ่นหอมมากเลยท่านผู้ชมครับนี่ นี่แหละครับนี่ สวยงามมากเลยครับผม ถือว่าเป็นคลิปเปิดของผมแล้วกันเนาะ จุงนางสวยขนาดนี้ เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายลงหลายวันแล้ว เป็นเดือนแล้วครับ ผมไม่ได้เอาลง ขอเอาเปิดตัวกับจุงนางเพื่อเป็นว่านมหาเมตตามหานิยม เสน่ห์ใครรักใครเห็นนะครับ ค้าขายใครก็ควรที่จะมีนะครับ นี่แหละครับผม ผมเดินมาเจอโดยบังเอิญผมมาหาจักจั่นนะครับ ผมมาติดจักจั่น ดูฟังเสียง ดูเสียงเขานะครับ นี่ สวยมากเลย มีกลิ่นหอมด้วย ว่านจุงนางนะครับ นี่แหละครับ นางสีขาวนะครับ สีขาว แถวที่นาผมจะเจอสีขาวเยอะนะครับ แต่สีเหลืองจะเจออีกอำเภอหนึ่งนะครับ แถวบ้านผมจะมีสีขาวนะครับ อันนี้สีเหลือง เฮ้ย สีขาว สีเหลืองเจออีกอำเภอหนึ่งนะครับ สวยงามมากท่านผู้ชม เดินไม่ไกลนะครับ เดินแค่จอดผมตรงนี้เดียวก็เดินมาเจอแล้วเนี่ย นี่แหละครับ สวยงามมากเลยนะครับ ครับผมครับ โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับป๋องแป้งสมุนไพรด้วยนะครับผม จะเริ่มกลับมาถ่ายทำอีกเหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่ครับ ถึงเวลาถ่ายทำแล้วครับ ช่วงนี้ดอกไม้หรือว่าว่านต่างๆ เรากำลังออกดอกเยอะมากเลยนะครับ ว่านอื่นก็ถ่ายไปแล้วเนี่ย เหลือจุงนางนะครับ ผมชอบจุงนางมากเลย กลิ่นหอมหอมที่สุด หอมคักอีหลีครับนี่ หอมหอมคัก เป็นเสริมเมตตามหานิยมนะครับ ใครรักใครหลง ใครเห็นใครก็ชอบนะครับ จุงนาง งามค่ะท่านผู้ชม งาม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 แหม งามครับผม มาดูบรรยากาศ เสียง นะครับ ฟังเสียงไปเลยนะ โอ้โห งามอีหลี เจอ ดูใบเขายังเล็กๆเองท่านผู้ชม ใบยังเล็กๆอยู่เลยนี่เห็นไหม เขาจะ เนี่ยครับ เขาจะออกดอกก่อนแล้วค่อยออก แล้วค่อยใบตามนะครับเนี่ย จะแทงผมจึงไม่เก็บหรอก เขายังสวย สวยมากในสายตาผม สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม ใครสนใจก็ทักมานะครับ เดี๋ยวผมจัดให้เลยครับผม รีบสะสมนะครับ เพราะว่าหาตามธรรมชาตินี่หายากมากแล้วนะครับผม หายากมากเลย ใครมีต้องสะสมนะครับ ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ เสริมบารมี ใครเห็นใครรักใครหลงใครชอบนะครับผม สำหรับเมตตามหายมค้าขายนะครับ ซึ่งน้ำหอมจุงนางของหมอออมสินก็มีนะครับ นี่แหละครับผม เป็นสินค้าขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับผม ก่อนจากกันไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ป๋องแป้งสมุนไพรครับผม ดูบรรยากาศ อยู่ทงอยู่นาครับผม โอ้ย ฮ้อน